สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้าสู่บ้านหัตถเศรษฐีนะคะ ลูกค้ามาสักลายมือครั้งแรก
ค่ะ
ทำไมถึงอยากสักลายมือคะ
เอ่อญาติแนะนำมาค่ะ เพราะว่าสักแล้วกลับไปดีขึ้นค้าขายดีขึ้น แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สามค่ะ แล้วก็มีโชคเรื่อยๆค่ะ
แล้วเขาไม่เคยถูกลอตเตอรี่
ไม่เคยถูกเลยค่ะ ตอนนั้นเขาแย่มาก พอเขาไปสักรังสิตคลองหนึ่ง เขาก็เลยแนะนำให้ฟัง แล้วทีนี้ก็เลยติดตามในเพจค่ะ ก็เลยดูดูแล้วก็อืม
แต่ชีวิตเขาเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนค่ะ แล้วก็แนะนำคนข้างๆไปสักด้วย
เปลี่ยนนี่หมายถึงว่าได้ทั้งโชคได้ทั้งธุรกิจ
ใช่ใช่ขายของดีขึ้นลูกค้าเข้าเรื่อยๆค่ะ
เขาขายอะไรอะคะ
ขายพวกไอ้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไก่ย่างอะไรพวกนี้ค่ะข้าวเหนียวลูกค้าเข้าเรื่อยๆ แล้วก็มีโชคมีลาภงวดที่แล้วก็ถูกอีก
อืม นี่พูดชัดเจนแสดงว่าเห็นชัดๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ลองดูนะใครที่กำลังทำธุรกิจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยติดติดขัดขัดมีปัญหาอะไรเงี้ยลองมาคุยกันมาเจอกันปาคิดว่าการเจอกับปาครั้งหนึ่งอย่างน้อยได้รอยยิ้มดีๆกลับไปนะก็คุ้มนะคะกำลังใจที่ดีที่เราจะสู้ต่อกำไรก็คือถูกหวยอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็ขอให้ทุกคนได้ทั้งกำไรได้ทั้งสิ่งดีๆเข้าไปนะคะแล้วเราจะได้เจอกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ